โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Necross Melphist แล้ววันนี้นะฮะ เราอยู่กันในเกม Immortal Soul Black Survival แล้ววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปเล่นโหมดใหม่ นั่นก็คือโหมดนี้ โหมด PVE นะครับ ความพิเศษของโหมดนี้นะฮะ ก็คือการจะเข้าไปเล่นแต่ละครั้งนะครับ เราจะเสียกุญแจ 1 ดอกนะครับ โดยกุญแจแต่ละดอกเนี่ยจะเพิ่มขึ้นตามเวลานะครับ คือรอไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะเคาน์ดาวน์แล้วมันจะเพิ่มขึ้นเองนะครับ ซึ่งแต่ละดอกเนี่ยก็นานเหมือนกันนะฮะ แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากรอนะครับ คุณสามารถใช้เพชรนะครับ100 เพชรเพื่อซื้อกุญแจเพิ่มได้นะครับผม ถ้าถามว่าทำไมต้องซื้อกุญแจเพิ่มด้วย มาดูในร้านค้า PVE นะฮะ ทุกครั้งที่คุณลงนะครับ คุณจะได้รับคะแนนนะครับ เอามาแลก skin พิเศษนะครับ รวมถึงเพชรได้ด้วย นี่ ให้ดูนะครับว่าความเท่ของ skin นี่คือมันเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวห้าวขนาดไหนนะครับผมนี่ นอกจากนี้นะครับ ไม่ใช่ทุกตัวละครนะครับที่สามารถลงในโหมด PVE ได้นะฮะ นี่ตัวละครที่ได้รับอนุญาตนี่ก็จะมี เท่านี้นะครับ ส่วนตัวละครที่ไม่สามารถใช้ได้ก็จะมีตามนี้เลยนะครับผม ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมตั้งใจจะใช้ณัฐพลนะฮะมาลุยนะ ซึ่งเป็นตัวละครสายหมัดเหมือนกัน แต่พอถูกห้ามปุ๊บ ผมก็ต้องกลับมาใช้ยอนอูพระเอกของผมเหมือนเดิมนะครับอ่ะ ทีนี้วันนี้ผมจะเล่นแบบง่ายให้คุณผู้ชมดูนะครับ เทคนิคเบื้องต้นในการเล่นนะครับ ว่ามันเล่นอย่างไรนะครับผม ไปดูกันว่าผมจะสามารถเอาชนะตัวทดลองที่หลุดออกมาได้หรือไม่นะครับ ลุย โอเค ก่อนอื่นเลยด้านซ้ายนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นสล็อตเปล่าๆนะครับ2สล็อตนะครับ นั่นหมายความว่าสิ่งแรกที่เราควรจะทำก็คือการตามหาเพื่อนนะครับผม อ่ะ ตรงนี้ให้เรากดไปดูนะฮะ ว่า เพื่อนเนี่ยมันมีอยู่ที่ map ไหนบ้างนะครับ ก็ไปสำรวจเลยนะครับ อันไหนที่เราไปได้ trick การเล่นอีกอย่างหนึ่งให้คุณผู้ชมดูนะ ถ้าเกิดตรงไหนเนี่ยแผนที่ไหนที่มันมีดาวโผล่มาเนี่ย ก็แสดงว่ามันจะมี item พิเศษอย่างเนี้ยมันจะมีรัดเกล้าหนักๆเนี่ยนะครับ ก็จะมี tiara แห่งแสงให้เก็บนะให้เราไปสำรวจได้เลยนะฮะ จะไม่มีศัตรูนะ มันเหมือนกับเราสามารถเดินเข้าไปเก็บได้ดื้อๆเลยนะครับเนี่ยปุ๊บ ได้มาเลยปั๊บนะฮะ แค่นั้นจบไป1 mission นะครับผม ซึ่งการจะเข้าไปในที่แต่ละแห่งเนี่ยก็ต้องระวังนะครับ อย่าเข้าเยอะเกินไป เพราะว่าการเล่นโหมดนี้เนี่ยมันมีเวลาจำกัดนะครับ เพราะสุดท้ายคุณจะถูกบังคับให้สู้กับบอส แม้ว่าคุณจะไม่พร้อมก็ตามสำหรับตรงนี้นะครับ คุณจะเห็นด้านล่างที่เป็นกรอบสีแดงๆว่าอุปกรณ์เปิดปิดพื้นที่ปิดตายเนี่ย ถ้าเจอปุ๊บให้เลือกเลยนะฮะว่าเราจะปลดล็อกพื้นที่ไหนที่ตัวละครเราจะไปได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมน่าจะปลดล็อกตรง ทิวเขานะฮะ ซึ่งจะมีแร่เหล็กด้วยนะครับ แร่เหล็กหินนะครับ มีดเมิดนกขนนกต่างๆ โอเค อ่ะ แล้วพอปลดล็อกปุ๊บ เราก็จะสามารถไปยังพื้นที่ทิวเขาได้นะครับ ซึ่ง พื้นที่ทิวเขาเนี่ยก็จะมีโลหิตศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นวัตถุดิบแต่ว่าผมว่าเก็บตอนนี้ยังไม่คุ้มนะครับข้ามไปก่อนนะตามหาพวกก่อนนะครับผมพรรคพวกเราไปอยู่ตรงไหนนะฮะนี่ตรงนี้ลานจอดรถนะครับผม ก็คุณจะเห็นไอคอนที่เหมือนจับมือเนี่ยพันธมิตรที่แข็งแกร่งสามารถชวนได้นะครับเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะเจอเพื่อนแต่ว่ามาดูก่อนว่าในนี้นี่มีอะไร drop บ้างนะฮะก็จะมียาเม็ดมีหนังสัตว์น้ำมันนะครับหนังสัตว์กับน้ำมันนี่จำเป็นมากๆนะครับสำหรับสายหมัดนะ โอเคไป ใส่ของก่อนนะฮะ ลุย ได้น้ำมันมาเลยดีมากนะครับได้น้ำมันมาเลยนี่คือดีมากๆนะ บูท ขวานเล็กเก็บมาก่อนนะครับอะไรได้มาเก็บมาก่อนใส่ได้ไม่ได้เดี๋ยวว่ากันเพราะเราไม่รู้เลยว่าเพื่อนที่เราจะเจอเนี่ยเขาคือตัวละครไหนแล้วเขามีทักษะอะไรนะครับก็เก็บทุกอย่างนะฮะนี่เดินอีก2ก้าวก็จะเจอเพื่อนแหละเอาค้อนเคิร์นเอามาให้หมดนะฮะเพราะว่าค้อนเนี่ยมันก็จะมี
Life only more agony waits to.
ซิเซล่าเป็นตัวละครที่ใช้อาวุธสายขว้างนะฮะซึ่งเป็นตัวละครที่ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับแต่ว่าชวนมาก่อนนะ พอได้เพื่อนอีกคนมาแล้วก็มาดูอาวุธยุทโธปกรณ์ของเธอนะฮะอันนี้ก็จะมีไพ่เนาะ มีที่คาดผมเนาะ โอเคเขาจะมีอุปกรณ์พร้อมมาแล้วนะฮะ เพื่อนคนต่อไปครับไปตามหานะในที่บึงมีคนหนึ่งนะครับไปได้นะไปตามหาเพื่อนก่อนนะฮะ ส่วนของที่เก็บมาได้เนี่ยให้เอาไปไว้ในห้องคราฟทั้งหมดนะครับผม โอเคน้ำนี่รู้สึกจะเยอะไปละเดี๋ยวอาจจะต้องทิ้งนะเช็คดูด้วยนะฮะว่ามันสามารถคราฟอะไรได้บ้างในตอนนี้นะถ้ายังก็คือ ไปก่อนนะฮะเดินไปก่อนเพราะว่าไม่มีศัตรูอยู่แล้วนะครับอันนี้เราเดินไปหาพวกนะ น้ำนี่ไม่เอาละเยอะไปละถ้าเยอะกว่านี้น่าจะเอามาอาบ น้ำเยอะมากนะฮะที่นี่ ปุ๋ยไม้พลองเก็บมาก่อน ปุ๋ยกระบองสั้นเก็บมาก่อน ปลาโอเคได้พุงออปังนะครับเอาปลาไปรวมกับขนมปังได้พุงออปังโอเคแจ็คกี้ครับเป็นอาวุธฟาด
More. More. More!
โอเค แจ็คกี้นี่ก็เก่งนะถุงน่องเอาครับเพราะว่าตัวเอกเราที่เราเลือกมาเนี่ยมันจะตัวเปล่าเล่าเปลือยมาเลยนะ ปลาคาร์ฟเอา น้ำไม่เอา ทีนี้สถานที่ต่อไปที่ผมจะไปนะครับก็จะมี ตรอกนะครับที่ผมจะไปนะเพราะว่าผมต้องการถุงมือฝ้ายนะครับ ด้านบนเนี่ยจะเป็นพันธมิตรที่สามารถชวนได้นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย เราชวนครบแล้วนะครับเราจะไม่สามารถชวนเพิ่มได้อีกเพราะฉะนั้นให้เลือกด้านล่างน่าจะดีกว่านะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าของที่เราเก็บมาเนี่ยมันสามารถคราฟอะไรได้บ้างนะฮะอย่างปลาคาร์ฟเนี่ยถ้าเกิดเอามารวมกับขนมปังเนี่ยก็จะได้พุงออปังนะครับซึ่งสามารถฟื้น ค่า HP ได้นะครับผมก็คราฟไปเลย นะเพราะว่าไอ้พวกของเพิ่ม HP เนี่ยเวลาสู้กับบอสเนี่ยจำเป็นมากจริงๆนะครับ ทับทิม หินอัญมณีสร้างเป็นทับทิมรอไว้ก่อนเลยได้นะครับเพราะมันสามารถสร้างเป็นสนับมือได้นะครับนี่ สร้างไว้ก่อนได้ ต่อไป ค้อนยังไม่สามารถสร้างเป็นอะไรได้ขวานเล็ก ถุงน่องถ้าเกิดเอามารวมกันเป็นถุงน่องโซ่ ถุงน่องโซ่โอเคถุงน่องโซ่ได้นะครับใส่ให้ตัวเอกไปก่อนได้ ถุงมือฝ้าย เฮ้ยได้ว่ะ ไปเลย เจอของดีที่นี่แหละผ้าของดีครับ ถุงมือฝ้ายถุงมือฝ้ายนี่ของแบบ ยอดเยี่ยม very good ครับ ถุงมือเก่านี่ทิ้งไปครับไม่มีประโยชน์ ผ้าของดีคัตเตอร์ ไม่แน่ใจดาวกระจายของขว้างโอเค เอามาให้ ตัวละครตรงกลางได้นะครับ นี่ ถุงมือฝ้ายได้อีกแล้วเยี่ยมครับจานเอาเพราะว่าตัวเรามีผ้าเอา เข็มเอาจานเอา มีหมาด้วยนะข้างหน้านะ แก้วน้ำเอาครับ อ่ะทีนี้ฉากต่อสู้นะครับก็จะแตกต่างจากโหมดปกตินะครับเพราะว่ามันจะเป็นหน้าจอแบบนี้นะแล้วเราสามารถสั่งให้มันรวม skill แบบนี้เพื่อเพิ่ม level skill และเพิ่มความแรงได้ด้วยนะครับนี่ก็โจมตีไป ปู๊อย่างเจ็บไม่เจ็บหมาบอกไม่เจ็บ หมาแบบหมาเลเวลเยอะมากนะคือเราแอบเจอตัวละครโหดเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ นี่ต้องให้เจ๊เดือดนะตีซ้ำอีกทีนึงตาย เรียบร้อยฮะได้เวลกันไปอิ่มๆตัวละครที่ last shot ได้นะครับก็จะสามารถ เพิ่ม EXP ได้เยอะกว่าตัวอื่นนะครับนี่ หลักการง่ายๆฮะนี่แค่นี้เลยชิวๆ โอเค สำหรับสายถุงมือนะครับพอได้ถุงมือผ้ามาแล้วเนี่ยพื้นที่ต่อไปที่ควรจะไปก็คือป่านะฮะเพราะว่าที่ป่าเนี่ยมันจะมีทั้งหนังสัตว์และแร่เหล็กนะครับ ก็ขอให้ได้ก็แล้วกัน เราไปหาเหล็กกับหนังก่อน น้ำอีกแล้ว โอเคหนังสัตว์ได้แล้วกรงเล็บอันนี้ใส่ไปก่อนได้ฮะแม้ว่ายังจะไม่ได้ใช้อะไรแต่ว่ามันแรงกว่านะครับ ดอกไม้เอา ดอกไม้นี่เอาไปค้าเป็นสมุนไพรได้ด้วย ใส่ไปก่อนนะฮะทัดหูไปก่อนเหล็กโอเคเลยเยี่ยมเลย นะครับกรงเล็บไม่ต้องเอาแล้วนะฮะเพราะว่ามันไม่ได้ไปสายนั้น สมุนไพรเอา หมวกเดินป่า ถ้าไม่มีก็เอามาก่อน เจอศัตรู โอ้โหนี่ ทำไม่ลงเลยเจอศัตรูแบบนี้ โอเค ลุย ปู๊ เปี๊ยะ โอเค จัดการโอ้โหเก่งเหมือนกันเนี่ยศัตรูเนี่ย คือผมใส่สุดแล้วอะได้แค่นี้ไม่ตายนะต้องอีก turn หนึ่ง
I'm right here.
ปาบเขาให้
Buzz.
โอเคครับ
Surprise.
turn ศัตรูมันสั้นนะ เลเวลที่ผมจะฟาร์มให้ผมอยากได้แจ็คกี้มากกว่านะครับให้ได้ EXP ไปเยอะๆนะ เพราะว่าตอนนี้แจ็คกี้นี่ภาษีดูดีกว่าใครเพื่อนเลยนะ ผมว่าตรงนี้อาจจะต้องกลับไปที่ต่ออีกรอบนะครับเพื่อที่จะอัพถุงมือนะ โอเคหลังจากที่ผมตัดสินใจสำรวจตรอกอีกรอบนะครับมาดูว่าของที่เก็บมาเนี่ยมันสามารถ craft อะไรได้บ้างนะครับผมหนังสัตว์เนี่ยแน่นอนว่าเอามาสร้างถุงมือหนังนะครับนี่แล้วก็สามารถสร้างอีกเป็นถุงมือแยบได้เลยเพราะว่าเรามีแร่เหล็กมาแล้ว ปึ๊บ โอเคกรงเล็บนี่สามารถทิ้งไปได้เลยนะฮะไม่จำเป็นแล้วนะครับหมวกเดินป่า โอเคสมุนไพรรวมกับดอกไม้นะฮะโอเคที่นี่มีเศษโลหะด้วยไปเริ่ม ขอเจอถุงมือกับเศษโลหะนะจะ work มากเลยนะฮะผ้าอีกแล้วผ้านี่เริ่มเยอะไปแล้ว ขนมปังหม้อเก็บไว้นะครับเผื่อเอาไปทำแกงได้นะถุงมือเจ๋งเข็มเจ๋ง แก้วน้ำเจ๋งราเมงเอา เจอศัตรูครับเต็มไปหมดเลยผมเห็น2ตัวเมื่อกี้ต่ำๆเอาละ เจอหมัดตะลุมบอลยอนอูหน่อยปูหายไปเลยตอนนี้หมัดมันแรงครับ แรงที่สุดในแก๊งเราแล้ว มาอีกแล้วมาไม่หยุด มาทีละตัว หมัดจริงจังธรรมดา skill ปลดโซ่ตรวน ปูโอ้โห ตายเจ๊โอ้โหแรงมาก โอเคครับ เลเวล8 9 11นะฮะแจ็คกี้จะนำเพื่อนไปหน่อย ขอเศษโลหะหน่อยสิ เศษโลหะสวย ต่อไปพื้นที่ที่เราจะไปก็จะเป็นวัดนะครับผมนี่ ที่วัดเนี่ยจะมีทั้งเครื่องประดับนะครับและก็เสื้อนะครับผมของดีๆทั้งนั้นเลยจะอยู่ที่นี่นะครับ คราวนี้เราจะสร้างแร่เหล็กนะครับ เหล็กมี2ชิ้นนะครับสามารถสร้างเกราะมือได้ นี่แล้วพอได้เกราะมือเราก็สามารถ เกราะมือเสริมพลังหรือเกราะมือสีแดงชาติดีนะเพราะมันมีทับทิมเนี่ย ใส่ไปก่อน อันนี้อาวุธเราถือว่าแบบแข็งมากนะฮะอาวุธตอนนี้นะน้ำมันกับผ้านะครับเป็นผ้าน้ำมันสร้างได้ นี่แล้วเราก็สามารถใช้เกราะมือบาซิลได้ด้วย นี่ เป็นหมัดที่แบบแรงสุดๆนะฮะ ตัวพระเอกผมนี่แบบสุดไปแล้วนะครับทีนี้ไพ่จักรกลนะฮะต้องใช้พระไตรปิฎกนะฮะเพราะฉะนั้นเป้าหมายเราก็คือที่วัดที่นี่แหละนะฮะหลังจากที่ตัวอื่นเนี่ยได้อาวุธแบบฟูๆไปแล้วนะ พระไตรปิฎก สวย ได้ไพ่ให้น้องแล้วนะฮะด้ามหอกฟาดทุบค้อนศึกง้าวทหารม้าไม่คุ้มนะ บักฮื้อบักฮื้อดีบักฮื้อดีฮะ เสื้อคลุมพระโอเคใส่ให้ตัวเอกได้ เสื้อคลุมดับเพลิงนี่มันสร้างต่อไม่ได้แล้วไงก็ทิ้งไปก่อน หมดแล้วนะฮะ ได้พระไตรปิฎกมาชิ้นหนึ่งคุ้มละตอนเนี้ย ศูนย์วิจัยเปิดแล้ว โอเคตอนนี้ศูนย์วิจัยเปิดแล้วนะครับคือถ้าเกิดเราพร้อมเนี่ยเราสามารถเข้าไปตีบอสได้เลยนะฮะแต่ว่าถ้ายังไม่พร้อมเราสามารถฟาร์มต่อได้นะซึ่งตอนนี้เนี่ยชุดเกราะของเรายังอ่อนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นอย่าพึ่งเลยดีกว่านะฮะ เอาละครับตรงนี้นะฮะพอฟาร์มมาถึงสุดทางแล้วเนี่ยเราก็จะถูกบังคับให้สู้บอสนะครับเราจะไม่สามารถเดินไปฟาร์มที่อื่นได้อีกแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นมีทางเดียวเลยก็คือเดินหน้าชนนะครับแล้วก็ ภาวนาว่าของที่เราฟาร์มมาเนี่ยมันจะดีมากพอนะฮะ ตรงนี้นี่ไม่มีปาฏิหาริย์อะไรที่จะช่วยคุณได้อีกแล้วนะครับ นี่ก็ดูว่าไอ้ของที่เราเก็บมาเนี่ย มันสามารถเอามาฟาร์มเป็นอะไรได้อีก โอเค มีอะไรที่แบบว่า สร้างได้ก็สร้างไปก่อนเลยนะฮะ ตรงนี้เนี่ยผมมั่นใจใน damage ตัวละครของเรานะแต่ผมแค่ไม่มั่นใจว่า defense เรามันจะทนบอสได้หรือเปล่านะครับ แผงจอ LCD TV คือตรงนี้เนี่ยมีสมุนไพรมีน้ำ มีอะไรนะฮะเอามาให้หมด นี่ เอามาให้หมดนะฮะ เพราะว่าเราต้องการ ทุกเม็ดจริงๆสำหรับของที่จะใช้นะครับเนี่ยราเมง โอเคเท่านี้ผมว่าผมน่าจะ โอเคครับ ลุย เส้นทางที่เจอบอสนะครับ คุณจะไม่เจออะไรเลยนะ คุณจะเดินของคุณไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าบอสจะปรากฏตัวออกมานะครับ ซึ่งเราก็ต้องมาลุ้นว่ามันจะเป็นร่างทดลองตัวไหนนะครับ เจอแล้วนะฮะ ก็คือผู้เกี้ยวกราดโอ้โห เล็กมากสำหรับที่ตอนนี้จอผมนี่คือเล็กจัดๆนะฮะ ใส่ไปก่อนเลยฮะ skill level 3ของแจ็คกี้ฟาดเข้าไปครึ่งหลอดแรงมากนะครับ ต่อด้วยหมัด ของยอนอูนะครับ ปัวเข้าให้ โอ้โหแบบนี้สงสัยกินนิ่มฮะ โจมตีทั่วไปนะครับ ของ ซิสเซราเอ้ย เอาอยู่ปะเนี่ย ชุดเดียวดับเรียบร้อยฮะ เรียกว่า ฟาร์มอาวุธมาดีจริงๆนะครับ รอบนี้นะฮะ เรียกว่ามาแบบแน่นๆเลย ถึงเกราะจะบาง แต่ว่าบอสก็ไม่มีโอกาสได้โจมตีกลับนะครับ เรียกว่าโหดจริงๆนะครับผม นี่เราก็จะได้เป็นแต้มนะครับ เพื่อเอาไปแลกของอย่างที่บอกไปนะครับ ถ้าเกิดเราผ่านนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับโหมด PVE นะครับ เป็นโหมดที่ต้องใช้ความสามารถในการวางแผนนะครับ ในการฟาร์มเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะฮะ ย้ำกันอีกทีนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ที่ด้านล่างนะครับ ยังไงก็มาสนุกกับเกม Immortal Soul Black Survival กันเยอะๆนะครับ ผมบอกเลยว่าเกมดีนะครับ แม้ว่าการเล่นจะซับซ้อนแต่ถ้าเล่นเป็นแล้วคุณจะมันสุดๆไปเลย